สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young@Heart Show ค่ะวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะคะสำหรับการออกกำลังกายที่เหมาะนะคะในแต่ละวัยค่ะกับนายแพทย์วรวิทย์ อึ้งบำรุงพันธ์นะคะศัลยแพทย์กระดูกและข้อเฉพาะทางเวชศาสตร์การกีฬาจากสถาบันกระดูกและข้อโรงพยาบาลพญาไทพหลโยธินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนเราเนี่ยแต่ละคนร่างกายไม่เหมือนกันสรีระความเสื่อมไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยวัยเด็กวัยทำงานวัยผู้ใหญ่หรือว่าสูงอายุหน่อยอาจจะออกกำลังกายไม่เหมือนกันใช่ไหมคุณหมอ
ครับ ใช่ครับ
อือ
คืออย่างที่เรารู้นะครับว่าในแต่ละช่วงวัยนะครับการเจริญเติบโตของร่างกายเนี่ยต่างกันนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของชนิดของกีฬาแล้วก็เป้าหมายของแต่ละวัยเนี่ยเป้าหมายต่างกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยก็จะต่างกันด้วยครับ
อืมเอาตั้งแต่วัยเด็กๆน้องๆก่อนคุณหมอมีคำแนะนำยังไงอะ
คือจริงๆในวัยเด็กเนี่ยเป็นวัยที่การเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับจริงๆเป้าหมายในการออกกำลังกายของเด็กๆเนี่ยเราจะเน้นการเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม
แล้วก็เน้นการพัฒนาการให้สมวัย
อืม ค่ะ
นะครับผ่านทางกิจกรรมการออกกำลังกายต่างๆนะครับอย่างเช่นวิ่ง
อือฮึ
หรือว่าจะเป็นปีนป่ายหรือการกระโดดต่างๆได้หมดเลย
ค่ะ อืม
นะครับซึ่ง พอมีการออกกำลังกายเนี่ยหนึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าร่างกายจะแข็งแรงระบบ
ค่ะ
กระดูกกล้ามเนื้อใช่ไหมครับอันที่สองคือพอเขาได้ออกกำลังกายเนี่ยมีการประสานงานกันระหว่างกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยทำให้มีการเคลื่อนไหวที่ดีนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเด็กได้มีการออกกำลังกายเนี่ยเขาก็จะมีความคิดสร้างสรรค์มีการฝึกการทำงานเป็นทีมเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการออกกำลังกายนะครับ
อืม อืมค่ะเหมือนสมองมันประสานกันกับการออกกำลังกายด้วยถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่คือในวัยเด็กเนี่ยเราจะเน้นการพัฒนาการทางด้านการเคลื่อนไหว
ค่ะ
ให้มีการสอดประสานกันระหว่างตามือ
อืม
ขาต่างๆเนี่ย
อือฮึๆๆ
ซึ่งทำให้เขามีการเจริญเติบโตที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ เด็กๆก็อยากจะสูงหลายคนบอกอยากจะสูงไปวิ่งลูกไปเล่นบาสไปว่ายน้ำนี่จริงไหมคะคุณหมอ
ครับ ครับ จริงๆการที่ร่างกายมีการกระแทกที่พอเหมาะพอสมควรก็เป็นสิ่งดีครับมันทำให้มีการพัฒนาในเรื่องของความแข็งแรงของข้อและกระดูกนะครับแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่มีการกระแทกมากเกินไปหรือมีแรงปะทะมากเกินไปไม่ได้เป็นผลดีต่อข้อต่อหรือว่าระบบกล้ามเนื้อของเด็กเพราะว่าการเจริญเติบโตของเด็กยังไม่สมบูรณ์
<chuckles> พอสมควร ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อถ้าเรานึกถึงการกระแทกที่พอดีเอาวิ่งน่าจะได้
นะครับ วิ่งได้วิ่งได้
เล่นบาสได้
เล่นได้ครับ
อืมบางคนบอกแต่ว่ายน้ำมันไม่ได้กระแทกนะคุณหมอเนาะ
ว่ายน้ำทำได้ครับ
ก็พอจะบางคนบอกว่ายน้ำมันช่วยยืดตัวด้วยออกกำลังกายทุกส่วน
ได้เป็นการออกกำลังกายที่ ค่อนข้างที่จะเหมาะสม
อือฮึแต่ถ้าบอกว่าไอ้ที่มันกระแทกมากเกินไปนี่เรานึกถึงพวกกลุ่มคนพวกไปยกน้ำหนักหรือว่าเล่นอะไรที่มันยกหนักๆเวทเวิร์ดอะไรเงี้ย
กีฬาที่มีการกระแทกฟุตบอล
ค่ะ
คือการกระแทกหนักๆเนี่ยไม่ได้เป็นผลดีต่อข้อต่อต่อกล้ามเนื้ออยู่แล้วงั้นกีฬาประเภทปะทะทั้งหลายไม่ค่อยแนะนำดีกว่า
ค่ะ อ๋อ
นะครับเล่นก็คือควรเล่นอย่าง พอประมาณ ไม่ได้เล่นแบบแข่งขันเอาจริงเอาจัง
อ่า ค่ะ
ซึ่งอันนั้นจะทำให้ กล้ามเนื้อและกระดูกได้รับแรงกระแทกมากเกินไป
อือฮึ
ก็จะมีปัญหาในอนาคตครับผม
แล้ววัยที่เราเริ่มทำงานละมหาลัยจนถึงวัยทำงานเอาวัยรุ่น
วัยรุ่นวัยทำงาน ร่างกายพัฒนาเต็มที่เขาสามารถที่ออกกำลังกายที่หนักขึ้นบ้างได้ออกกำลังกายที่เริ่มมีใช้อุปกรณ์มากขึ้น
อ่า ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างเช่นฟุตบอลบาสเกตบอล
ค่ะ
ตีแบดเราจะเน้นความคล่องแคล่วว่องไว
พอเป็นวัย ทำงานคนหนุ่มคนสาวร่างกายพร้อมแล้วข้อควรระวังยังต้องมีอะไรบ้างไหมคุณหมอเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่ก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายที่หนักเกินไป
ค่ะ อืม
นะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยเสพติดการออกกำลังกาย ออกกำลังกายที่หนักร่างกายมันยังฟื้นฟู
ตัวเองไม่ทัน
ไม่ทัน
อา
นั้นก็จะมีทั้งในเรื่องของการล้าการเหนื่อยง่าย
อ๋อค่ะ
การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเพราะว่าร่างกายไม่ได้มีการซ่อมแซมที่เพียงพอนะครับการออกกำลังกายเรารู้อยู่แล้วมีการหลั่งฮอร์โมน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ที่เรารู้จักกันก็คือเอนโดฟิน
ค่ะ
ไอเอนโดฟินเนี่ยมันทำให้เรามีความสุข
มันฟิน
มันฟินมันฟินใช่ใช่ครับ
<laughs> มันฟินมันฟิน อะฮะแต่ว่าถ้ามันมากเกินไปร่างกายมันล้ามันเหนื่อยมันก็จะไม่ฟินแล้วเหมือนกัน
มันไม่ฟินคือพอเราออกกำลังกายมากเกินไปเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ามีสารอนุมูลอิสระในร่างกายมันสร้างมากขึ้น
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งโมเลกุลของมันเนี่ยมันไปทำลายเซลล์หรือว่าไปทำลาย
โอ้แทนที่จะดีเนาะ
โปรตีน
ค่ะ
ทำให้เซลล์ต่างๆเสื่อมสภาพ
อันนี้ก็คือเป็นในกลุ่มของคนทำงาน
ครับ
พอเป็นผู้ที่อายุเยอะขึ้นมาหน่อย
ครับ
จนถึงขั้นผู้สูงวัยหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะคะ
ในวัยสูงอายุเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในอวัยวะต่างๆเริ่มมีความเสื่อมถอยนะครับงั้นการออกกำลังกายที่แนะนำเนี่ยจะเป็นในกลุ่มเขาเรียกว่า
ค่ะ อือฮึ
low impact exercise ลดแรงกระแทกแล้วก็ จะเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนทิศทางเร็วๆเพราะว่าการที่เราเปลี่ยนทิศทางเร็วๆเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการบาดเจ็บได้ง่าย
อืม ค่ะ
ข้อต่อระบบกล้ามเนื้อมันก็เสื่อมตามอายุซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามปกตินะครับงั้นกีฬาที่เหมาะสมก็คือ
อืม อือฮึๆ
ไม่ได้กระแทกเยอะยกตัวอย่างเช่นว่ายน้ำได้
อืม ว่ายน้ำได้
เดินเร็ว
เดินเร็วค่ะ
ปั่นจักรยาน
ค่ะโยคะได้ไหมคุณหมอ
นะครับ ดีเลยครับ
บางทีเห็นหลายท่านชอบโยคะไท่เก๊ก
คือพวกนี้จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นการยืดเหยียด
อะฮะ
ซึ่งเหมาะสมกับในกลุ่มวัยสูงอายุมากเหมือนกันครับเพราะว่าข้อต่อเรามีความเสื่อมใช่ไหมครับถ้าเราได้มีการยืดเหยียดที่ถูกต้อง
โอ้ ค่ะ อืมอืม
มันก็จะทำให้การใช้งานของข้อต่อเนี่ยยืนยาวออกไป
อ๋อดีจังนะคะแอนเห็นหลายท่านนิยมไปเต้นรำ
นะครับ ครับ
ลีลาศหรือจะอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
จริงๆการออกกำลังกายไม่ได้มีข้อจำกัดการลีลาศหรือว่าการทำกิจกรรมอะไรก็ได้ครับ
ค่ะ
มีประโยชน์หมดเลยนอกจากจะได้ ออกกำลังกายแล้วมีสุขภาพแข็งแรงแล้วยังได้ในเรื่องของโซเชียล
อือฮึ
ได้เจอคนได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การออกกำลังกายซึ่งกันได้พูดคุยกันอาจารย์ว่าเป็นอันหนึ่งที่เราได้ประโยชน์
ค่ะ
ทางอ้อม
ค่ะ
นะครับ
อือ ทีนี้ข้อควรระวังสำหรับผู้สูงวัยในการออกกำลังกาย
ข้อควรระวังก็จะมีอยู่ในเรื่องของการเตรียมตัว
อือฮึ
แล้วก็ต้องดูสุขภาพของตัวเองว่าในการออกกำลังกายนั้นๆน่ะมันเหมาะกับเราหรือเปล่า
ค่ะ
กรณีที่มีโรคประจำตัวยกตัวอย่างเช่นความดันเบาหวานหรือว่ามีข้อเสื่อมอยู่แล้ว
ค่ะ
การไปออกกำลังกายที่หนักๆเนี่ย อาจจะไม่เหมาะสม
อืม
นั้นคุณหมอแนะนำว่าให้ไปเช็ค ร่างกายให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวต่างๆหรือว่าอาการบาดเจ็บที่เกิดตามข้อต่อต่างๆก็แนะนำว่าควรจะออกกำลังกายให้เหมาะกับ ร่างกายของเรานะครับ
มีกีฬาไหนไหมคะที่เราสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย
แนะนำในการออกกำลังกายเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยที่ได้ประโยชน์และมีสุขภาพดีสุดคือการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเป็นการออกกำลังกายที่มีการทำงานของปอดหัวใจทำงานนะครับแล้วก็ ออกกำลังกายต่อเนื่องนะครับองค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำว่าให้ควรที่จะมีการออกกำลังกายเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งสัก150นาที
อือฮึ 150นาที
นั้นโดยเฉลี่ยก็จริงๆก็คือ 30-60 นาที 3-5 วันก็ได้ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการออกกำลังกายที่ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะคะสำหรับการออกกำลังกายที่อาจจะเหมาะกับแต่ละช่วงแต่ละวัยคุณผู้ชมลองเช็คดูแล้วกันว่าเราอยู่ในวัยไหนเหมาะกับการออกกำลังกายแบบไหนแต่ที่คุณหมอบอกว่าที่ safe safe หน่อยก็ออกแบบแอโรบิกนะจะเอาแอโรบิกแบบไหนก็แล้วแต่เลือกกีฬาที่เหมาะกับเราถ้าสูงวัยแล้วนะคะดูเบาๆหน่อยอย่ากระแทกมากนะคะแต่ถ้าว่าเป็นวัยทำงานวัยกลางคนก็อาจจะเล่นกีฬาที่พอกระแทกได้บ้างแต่อย่าหนักจนเกินไปวัยเด็กก็เล่นให้เหมาะสมกันนะคะส่วนวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ไปติดตามกันต่อนะคะกับพี่บัญชาค่ะ